ครับ สวัสดีครับ อาตอนนี้นิสิตจะต้องวิเคราะห์จากงานที่มีอยู่ตอนที่อาจารย์ได้สั่งนะครับ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เนี่ยงานที่นิสิตที่ได้รับการมอบหมายก็คือจะต้องวิเคราะห์สถานการณ์ ของหน่วยงานที่เป็นโรงเรียนที่นิสิตเลือกมา ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับนิสิตจะต้อง อา หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะ ได้ กำหนดนะฮะสถานการณ์ต่างๆ นะครับ เป็นการฝึกนะครับว่าในสถานะที่นิสิตได้ ได้เข้าไปอยู่ในหน่วยงานนั้น โรงรอง ทีนี้ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ โรงเรียนที่นิสิต นำมาเป็นรายงานใน assignment นี้เนี่ย อาจารย์จะขออธิบายแบบฟอร์มนะครับที่นิสิตจะต้องไป วิเคราะห์นะครับ ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยจะต้องช่วยกันนะครับในการวิเคราะห์สถานการณ์ แบบฟอร์มที่อาจารย์ให้เนี่ยจะเป็นแบบฟอร์มเรื่องของการวิเคราะห์สถานการณ์ของหน่วยงานในปัจจุบัน สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ นิสิตเองเนี่ยจะต้อง แยกสถานการณ์ออกมานะครับ ใน assignment แรกเนี่ยนะครับ นิสิตหาข้อมูลนะครับที่อาจารย์ได้กำหนดแต่แรกนะครับ แล้วก็นิสิตเป็นคนเลือกเนี่ย นะครับ โดยมี ข้อมูลที่อาจารย์จะต้องให้นิสิตวิเคราะห์ แล้วก็อธิบายตามหัวข้อต่างๆ ดังนี้นะครับ วิเคราะห์สถานการณ์ภายในก่อน นิสิตไปแก้ไขนะครับทำเป็นรายงานรูปแบบก็คือ เขียนว่าการวิเคราะห์สถานการณ์ของ โรงเรียนนะครับที่นิสิตเลือกในปัจจุบัน นะครับนี่คือสิ่งที่ ตัวนี้นะครับนิสิตก็ไปแก้ตรงคำว่าหน่วยงานออก นะครับที่อาจารย์เขียนไว้นะครับ จากนั้นแล้วนะครับนิสิตก็เริ่มทำการวิเคราะห์สถานการณ์ภายใน ของหน่วยงาน เริ่มต้นจากอะไรครับ เริ่มต้นจากทรัพยากรของหน่วยงาน คำว่าทรัพยากรของหน่วยงานเนี่ยซึ่งมันจะประกอบด้วยสองหัวข้อด้วยกัน ก็คือทรัพยากรมนุษย์ นะครับ แล้วก็ทรัพยากรสนับสนุนทั่วไป ทีนี้ทรัพยากรมนุษย์เนี่ย ความหมายก็คือปัจจัยที่มันเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการโรงเรียนนะครับ ในการวิเคราะห์ครั้งนี้เนี่ย ซึ่งมันก็หมายถึงตัวบุคลากรต่างๆ ที่อยู่ในโรงเรียน นั่นก็หมายถึงว่าตั้งแต่ ผู้บริหารลงมาจนถึงนักการภารโรง นะครับนี่ ที่สำคัญสุดคือนินิสิตเนี่ยจะต้องอธิบายข้อมูลปัจจุบัน นะครับที่เกี่ยวกับ บุคลากรทั้งในด้านเชิง ปริมาณและเชิงคุณภาพ ความหมายเชิงปริมาณคืออะไร นะครับ เชิงปริมาณก็คือตัวจำนวนของ นะครับ ของ บุคลากรทั้งหมด ทั้งหมด นะครับ ทั้งนี้นิสิตเองเนี่ยนะครับสามารถที่จะทำเป็น ตารางก็ได้นะครับ ทำเป็นรูปแบบของตาราง นะครับก็เขียนตารางออกมานะครับ คำว่าเชิงคุณภาพหมายถึงอะไรก็หมายถึง คุณวุฒิประสบการณ์นะครับและความสามารถ หรืออาจจะเป็นสมรรถนะเช่น โรงเรียนนั้นมีตำแหน่งครูคศสองคศสามอะไรต่างๆนะครับหรือตำแหน่ง สายสนับสนุนก็คือตำแหน่ง พวก พวกที่เป็นปฏิบัติการทั้งหลายนะครับเช่นชำนาญการหรือเชี่ยวชาญต่างๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อที่เห็นภาพเลยนะครับว่าโรงเรียนตอนนี้ สถานะของบุคลากรเนี่ยทั้งคุณภาพและปริมาณเป็นอย่างไร นะครับอันนี้ก็ นิสิตอาจจะทำเป็นตารางขึ้นมานะครับแล้วก็แสดงให้เห็นในเชิงของ เช่นนะครับก็คือ ตัว ตำแหน่งตรงนี้อาจจะเป็นช่องตำแหน่งนะครับตรงนี้อาจจะเป็นในเรื่องของ คุณวุฒินะครับ นี่อาจจะเป็นคุณวุฒินะครับอาจจะมีระดับของแต่ปตรีนะปโทปเอกนะครับหรือต่ำกว่าปตรี นะครับเราก็ใส่จำนวนลงไปนะครับ อย่างเช่นตำแหน่งครูผู้ช่วยอะไรเงี้ยนะครับก็ใส่ตำแหน่งไปมีสองคนมีหนึ่งคน นะรวมๆแล้วข้างล่างก็ต้อง รวมแล้วเนี่ยอาจจะต้องได้เท่าไหร่ เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ ก็เป็นสิ่งที่เรามอง ทรัพยากรมนุษย์นั่นก็หมายถึงว่าความสำคัญของการบริหารโรงเรียนเนี่ยนะฮะเรื่องคนเป็นเรื่องสำคัญ นะครับหัวข้อที่สองครับก็คือหัวข้อทรัพยากรสนับสนุนทั่วไป การสนับสนุนทั่วไปเนี่ยนะครับเราสามารถอธิบาย ให้เห็นว่าณโรงเรียนตอนนี้นะครับมีสิ่งสนับสนุนอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็น จำนวนงบประมาณนะครับรายได้จากการที่โรงเรียนได้รับ นะครับมีเรื่องของพัสดุ ครุภัณฑ์ นะครับสองตัวนี้ต่างกันยังไงพัสดุครุภัณฑ์ นะครับครุภัณฑ์อย่างเช่นเรื่องของคอมพิวเตอร์ นะครับที่จะทำยังไงอ่ะที่เราจะสนับสนุนให้เด็กนักเรียนนะครับมีคุณภาพมากขึ้น พวกคอมพิวเตอร์นะฮะอาคารสถานที่ต่างๆนะครับ ห้องแลบนะหรือห้องปฏิบัติการต่างๆนะครับ ส่วนพัสดุก็คือพวกอย่างเช่น นะครับของที่มันใช้หมดไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพวกเคมี นะครับ วัสดุที่ใช้ในการเรียนการสอนพวก อย่างยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเป็นโรงเรียนระดับมัธยมปลายเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของพวก สื่อต่างๆนะครับที่ใช้ ให้ให้นักเรียนในโรงเรียนนั้นนะสามารถที่จะนำเอาไปใช้ได้มากมาย นะครับโรงเรียนนั้นมีรายได้อะไรมาเพิ่มขึ้นอีก นะครับอย่างเช่น ปีหนึ่งได้รับกี่ล้านบาทจากไหนอย่างเช่นจากสมาคมผู้ปกครอง นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ สภาพแวดล้อมสนับสนุนในการให้การเรียนการสอนนั้นดีขึ้น นะอย่างเช่นในเรื่องของ บรรยากาศต่างๆ อันนี้ก็รวมไปถึงบรรยากาศต่างๆด้วยนะครับนี่ นักนิสิตก็อธิบายนะครับ ซึ่งในหัวข้อสนับสนุนทั่วไปเนี่ย ควรจะมี รูปภาพประกอบ นะครับ ควรจะมีรูปภาพประกอบ จะได้เห็นภาพชัดเจนว่าสภาพสภาพแวดล้อมการเรียนรู้เป็นไง ห้องเรียนเป็นยังไงบ้างนะครับน่าเรียนไหม นะฮะในห้องเรียนมีทีวี มีโปรเจคเตอร์ หรือมีคอมพิวเตอร์ประกอบนะครับ อ่าอันนี้ก็ให้อธิบายไปไอ้ตรงนี้เป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่าการเรียนการสอนเป็นอย่างไร นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราพูดถึงในเรื่องของความสามารถของหน่วยงานที่ ที่ นิสิตต้องวิเคราะห์นะครับ อันนี้ก็ อาจารย์อธิรเบรกนะครับ เพราะฉะนั้นเบรกเบรกนี้อาจารย์ก็จะพูดถึงในเรื่องของตัว ตัวสิ่งสนับสนุนก่อนว่าโอเคละในเรื่องเบื้องต้นเนี่ยทรัพยากรนั้นเป็นอย่างไร นะครับ และนิสิตมีคำถามหรือมีปัญหาอะไร นะครับ ก็สามารถโพสต์นะครับ ข้อความตรงนี้ได้ นะครับ